วันนี้เราจะมาให้ดูอย่างใกล้ชิด และตามที่แพทบอกว่า ทำมาจากขยะ
อืม
ใช่เหรอครับ
ใช่ค่ะก็จริงๆเริ่มต้นมา ในปี 2020 นะคะตอนนั้นช่วงโควิดแล้วเราก็มีไอเดียว่าขอขอบคุณพี่สาวไปด้วยค่ะชื่อทับทิมนะคะคุณพี่ทับทิมเนี่ยเขาก็เดินมาบอกว่าเพชรเชื่ออะไรไหมว่าPIPATCHARA
อืม
เนี่ยมันต้องมีการแตกยอดเพราะว่าก่อนนั้นเนี่ยเราทำเรื่องของ community ซะเยอะใช่ไหมคะ
อืม
แล้วปี 2020อะอย่างที่บอกว่าทุกคนก็เจอปัญหาเรื่องโควิดทั้งหมดแล้วเพชรเองก็คิดว่ามันก็เป็นช่วงที่ทุกคนไม่มีอะไรทำอะมันก็เลยกลายเป็นว่าเพชรเริ่มโปรเจกต์ใหม่ได้ในการที่เรามีเวลาเยอะมากๆอะในการที่แบบ
อืม
explore ได้พัฒนางานได้อย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยเริ่มต้นจากปี 2020 เนี่ยในการพัฒนาตัวของขยะกำพร้าเนี่ยค่ะที่เราไปจับมือกับวิสาหกิจเพื่อสังคม
อืม
ว่าไปหาความรู้ว่าเอ้ยมันคืออะไรนะขยะกำพร้าแล้ว
อืมอืม
เราสามารถเอาของพวกนี้มาทำให้มันเกิดมูลค่าได้หรือเปล่าแต่ตอนแรกอะเพชรไม่ได้คิดว่ามันจะมาถึงจุดนี้อะแต่ว่าเพชรแค่อยากจะทำให้มันแค่ celebrate วันสิ่งแวดล้อมของปีนั้นแต่ปรากฏว่ามันใช้เวลายาวนานมากค่ะแบบ2ปีเต็ม
อุ้ย
ก็เลยแบบว่ากว่าจะออกมาจริงๆอะมันคือ 2022 ค่ะ
อืม
ขยะกำพร้า
อืม
คือ
ขยะกำพร้าอะมันเป็นขยะที่มันไม่มีมูลค่าหรือว่ามันเป็นขยะที่ไม่สามารถทำราคาได้อย่างเช่นฝาน้ำขวดยาคูช้อนส้อมพลาสติกพวกเนี้ยค่ะมันจะไม่ใช่แบบของที่สามารถนำมากลับไปรีไซเคิลได้เลย
อืม อืม
หรือรีไซเคิลได้แต่มันใช้ระยะเวลาเยอะแล้วก็มันอาจจะมีค่าใช้จ่ายเยอะอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเขาก็จะทิ้งขยะพวกเนี้ยไปว่ามันถือว่าเป็นขยะกำพร้าที่มันมีมูลค่าต่ำมาก
อืม อืม
อ๋อ
ในปี 2020 ตอนนี้เพชรไม่แน่ใจด้วยของเรื่องราคาค่ะแต่ตอนนั้นน่ะกิโลหนึ่งอ่ะมันขายแบบ4บาท3บาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นืมันเยอะมากๆเลยนะคะฝาน้ำกิโลหนึ่งอะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็น
อ ม
อืม
แบบ20-30ขวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะไม่เหมือนกับขวดน้ำที่มันสามารถนำไปรีไซเคิลได้เลย
โอเค แต่ที่สำคัญก็คือว่าเป็นการออกแบบแฟชั่นที่ไม่ได้ใช้ผ้า แต่ใช้พลาสติกแล้วมาทำเป็นชิ้นๆเป็นชิ้นๆทรงอะไรให้ท่านได้ดูอย่างใกล้ๆเข้ามาเลยนะฮะ
ใช่
อาจจะยังไม่เคยเห็นเนี่ยฮะอันนี้เขาออกมาจากโรงงานนะฮะยังไม่ได้เด็ดออกมานะฮะออกมาอันนี้คือมาจากโมเลย
ใช่ค่ะอันนี้คือพอเราปั๊มออกมาใช่ไหมคะเราก็จะออกมาได้แบบนี้แล้วเราก็ค่อยใช้มือตัดทีละตัว
อืม
พี่เพชรเอาฝาไปทำอะไรก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ ฝาเนี่ยต้องเอาไปบดก่อนอันนี้ก็คืออย่างที่แม่บอกว่าเพชรจับมือกับวิสาหกิจชุมชนที่ชื่อว่าโยโรเนี่ยนะคะ
อืม
เขาก็คือจะเอาตัวขยะพวกนี้ค่ะมาผสมกับตัวทัปเปอร์แวร์กล่องทัปเปอร์แวร์สีใส
อืม
แล้วเราก็เอามาขึ้นรูปก็คือบดก่อน
เอาโบด
อืม
ใช้บดก่อนแล้วก็ค่อยหลอม
อ่
อืม
หลอมเสร็จแล้วก็เอามาขึ้นรูปอย่างเงี้ยค่ะที่อยู่ในโมอันเนี้ยใช่มันก็จะออกมาเป็นชิ้นแบบเนี้ยค่ะ
า
มันคือประกอบไม่ใช่ผ้าอย่างที่ว่ามันประกอบขึ้นด้วย
เออ
ชิ้นพลาสติกชิ้นแบบเนี้ยฮะ แล้วพอเด็ดออกมาตัดออกมาแล้วมันก็เป็นชิ้นสามเหลี่ยมทรงอะไรก็ไม่ทราบแบบเนี้ยฮะแล้วไอ้สามเหลี่ยมทั้งหลายนี้ก็เอามาร้อยเรียงถักเข้าด้วยกัน แล้วกลายเป็นชุดอย่างที่ว่า กลายเป็นกระเป๋าอย่างที่ว่าเนี่ยฮะ พอ close up เข้าไปที่กระเป๋าที่ชุด ก็จะเห็นว่ามันประกอบขึ้นด้วยพลาสติกแบบนี้ นี่คือการดีไซน์ออกมาแล้วก็เอามาใช้ถักทอ
ค่ะ
ไม่ใช่ถักทอขออนุญาต เอาไปเขาเรียกอะไร
ต่อค่ะ
ต่
ต่อเข้าด้วยกัน
ต่อเหมือนเลโก้เลยค่ะเหมือนเล
อ อา
แบบเหล็กโอ้นี่ฮะ
โก้ค่ะ
ขออนุญาตถามได้ไหมคะว่าแล้วทำไมชิ้นมันต้องเป็นรูปทรงแบบนี้
อืม
อืม
ตอนที่เราปั๊มมันมีตั้งหลายทรง
อืม อืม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 
ทำไมพี่เพชรถึงเลือกที่จะเป็นทรงแบบนั้น
แบบนี้เพชรเองอ่ะคิดตั้งแต่แรกเลยว่าตัวขยะเนี่ยสิ่งที่เราสามารถ relate ได้มากที่สุดอะถ้าประเทศไทยมันคือทะเลเพราะฉะนั้นเพชรอยากให้ตัว
อืม
Infinitude มันชื่อ Infinitude นะคะโทษขออภัยค่ะใช่
อืม
มีชื่อด้วยชื่อ
ใช่ค่ะมันชื่อ Infinitude ค่ะ
Infinitude ก็คือมาจาก Infinity
Infinitude
ตี้ใช่ค่ะใช่ค่ะเป็นเลข8อะค่ะ
ที่ เป็นเลขแปดที่ไม่มีจุด
ใช่ ไม่มีสิ้นสุด
สิ้นสุด
ค่ะ คือตัวเนี้ยสิ่งที่เพชรคิดขึ้นมาคือหลังจากที่เราทำคอลเลกชันแล้วอ่ะ
อืม
ก่อนนั้นอ่ะเพชรอยากให้กระเป๋าอ่ะคือมีอยู่ในหัวว่ากระเป๋าเนี่ยทีมอ่ะกับเพชรอ่ะอยากให้มันออกมาเป็นในรูปแบบของ coral หรือว่าปะการัง เพราะว่าคนเขาจะได้แบบ relate ได้ว่าเฮ้ยทะเลมันสวยปะการังมันสวย เพราะฉะนั้นแล้วว่าอันนี้มันเป็นสินค้าแฟชั่นด้วยอะค่ะ เพราะฉะนั้นเพชรก็อยากที่จะให้รูปแบบของกระเป๋าที่ออกมา
อืม
มันไม่เป็นอะไรที่เป็นวงกลมสี่เหลี่ยมที่มันแข็งๆซะทีเดียวอะค่ะ
อืม
อืม
shape อะเพชรเลยเลือกที่จะเป็น shape ออร์แกนิกก็คือมี shape ที่มันเป็นแบบดูรวมกันแล้วมันเป็นปะการังอะค่ะ
อ๋อ
นั่นแหละค่ะก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าแบบทำไมเราถึงใช้ shape ที่มันไม่ได้เป็นวงกลมหรือสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมซะทีเดียวค่ะคือทุกสีอะค่ะอันเนี้ยเพชรไม่ได้ใส่สีเข้าไปมันเป็นสีของฝาน้ำของมันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกสิ่งที่มันยากค่ะเพราะว่าสีแต่ละอันน่ะมันมาจากสีฝาน้ำนั้นๆเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถ
ไม่ได้เติม อ่า อืม
planning collection ได้ว่าเอ้ยซีซั่นนี้มันจะออกมาเป็นสีอะไรได้บ้างมันอยู่กับการที่เราดูจากขยะชุมชนน่ะที่เขามีจากครัวเรือนมาแล้วอะเราถึง
อา
อืม
จะเลือกขยะจากตรงนั้นได้เราไม่สามารถที่จะแบบว่าเอ้ยเราขอสีเขียวนะซีซั่นหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยเราไม่รู้ว่ามีขยะอะไรบ้างเงี้ยค่ะ
อา
อืม
ว่าวันแบบเราจะได้ฝาอันไหนมามากน้อยแค่ไหนใช่ไหมคะ
อืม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 ใช่ค่ะ
เหลือเชื่อมากดูนะฮะ
แล้วอย่างสีออกแดงๆชมพูๆ
อันนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อันนี้เป็นสีที่ทำจากขวดยาคูค่ะ
ฮะ
จะเหลือเชื่อไหมฮะท่านผู้ชม
อันเนี้ยค่ะเป็นสียาคู
ดูนี่เลยครับ
ซึ่งสวยมาก
ทำไมถึงเป็นขวดสียาคู เรารู้อยู่แล้วเนี่ยฮะสียาคูเพราะว่าเขา พิมพ์ตราด้วยสีแดง
พิมพ์ตาสีแดงค่ะ
แต่พอไปผสมกับสีขุ่น มันก็เลยออกมาเป็นสีแบบนี้ฮะ
ใช่ค่ะคือเวลามันหลอมมันเลยละลายไม่ได้ผสมสีอื่นเลยค่ะใช่ค่ะ
อันนี้เราไม่ได้ผสมสีอื่นเข้าไปเลย
อ๋อ
มันละลายแล้วมันก็เลยกลายเป็นสีนี้แต่ว่าถ้าดูทุกชิ้นนะคะมันก็จะไม่เหมือนกันเพราะว่าบางอันมันก็จะสีแดงเข้มหน่อย
อา
มันอยู่ที่การบดของตัวพลาสติกด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> อันนี้ฮะเหลือเชื่อ
อา
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น
แล้วอย่างที่ด้านหลังชุดนั้นที่แพทเห็นมันมีเหมือนมีความระยิบระยับอันนั้นคือ
ค่ะ ค่ะ อันนี้เพชรเหมือนปรุงอาหารนะคะใส่ glitter เข้าไปค่ะมันก็จะมี glitter สีทองสีเงินสีเขียวใช่ค่ะใช้ใส่กากเพชรเข้าไปค่ะ
กากเพชรนะฮะ ใส่กากเพชรเข้าไปนะครับ
ใช่ค่ะ
อาตอนหลอมใช่ไหมคะ
ตอนหลอมค่ะแต่จริงๆมันก็ยากอยู่นะคะเพราะว่าบางทีกากเพชรบางสีมันก็ละลายบางสีมันก็อยู่ก็เลยถึงบอกว่าเลยพอจะเข้าใจว่า2ปีเต็มอันนั้นอะเราทำอะไรกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ โอ้โห
ก็ทดลองพวกนี้แหละค่ะว่าอะไรที่มันจะละลายอะไรที่จะไม่ละลายสีอะไรใช้ได้สีอะไรใช้ไม่ได้แบบเนี้ยค่ะ
มีถอดใจบ้างไหมคะ
ม
<laughs> มีถอดใจไปแล้วค่ะจริงๆจริงๆเพชรทำมาประมาณ5เดือนอะแล้วก็เป็นช่วงถอดใจช่วงที่โควิดหนักๆมากๆอะช่วงนั้นคือเริ่มถอดใจเพราะว่าเราเองก็ไม่รู้ direction ด้วยแหละว่าเอ้ยมันจะไปยังไงกันต่อแล้วสิ่งพวกเนี้ยตอนนั้นเพชรไม่คิดว่าเพชรสามารถที่จะมีกำลังแรงพอที่จะพูดถึงมันได้ว่าเอ้ยมันทำจากขืยะนะมันทำจากขยะกำพร้ายังไงมาจากอะไรบ้างแล้วสิ่งสำคัญเพชรไม่แน่ใจในเรื่องของราคาด้วยเพราะฉะนั้นตอนนั้นเพชรก็คิดว่าเอ้ยมันคงมาแหละในอนาคตแต่ตอนนี้มันน่าจะยังไม่ใช่ทางของมันเราก็เลยหยุดไปเป็นเวลา6เดือนนะคะ
อ ม อืม
อื
ใช่ก็ไม่ได้ทำมา
อืม
ม
เลย เป็นเวลา6เดือนคือหยุดไปเลยอะค่ะยอมแพ้ค่ะว่าอย่างนั้น <laughs> ได้
อืม
หัวเข็มขัดนั้นเป็นรูปดอกกุหลาบใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ดูดิฮะมาต่อให้เป็นกุหลาบได้
ใช่
สวยมากแปลกมาก
เอาแค่ขึ้น pattern ชุดเนี่ย โดยปกติที่เป็นผ้าก็ว่ายากอยู่แล้วในการวาง pattern
อืมอืมอืม
แต่อันเนี้ยมันไม่มีเนื้อผ้าแล้วเราจะต้องอธิบาย กับช่างยังไงว่า
อืมอืมอืม
ต้องร้อยชิ้นนี้ไปอันนี้อันนี้ต้องเว้า แล้วมันเป็นรูปเป็นร่าง
อืม
อืม
ได้ยังไงคะ
คือจริงๆอย่างที่บอกว่าอันนี้เพชรขอแบบชื่นชมทีมเพชรมากจริงๆอะค่ะคือเพชรรู้สึกว่าทุกคนที่อยู่ใน PIPATCHARA เขาค่อนข้างมี skill เก่งมากในทุกเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการต่อการถักเพราะฉะนั้นเพชรบอกเลยว่า
อืม
ทั้งหมดเนี้ยมันต้องช่วยกันต้อง add ไอเดียเข้าไปช่วยกันว่าเอ้ยวิธีการต่อมันควรเป็นแบบนี้นะ
อืม อ
หรืออย่างเงี้ยค่ะจะเป็นพี่ต้นเป็นผู้ชายนะเป็นคนต่ออันเนี้ยค่ะชุดนี้
ืม
เออเหรอ
ซึ่งมันจริงๆถ้าดูอะค่ะมันคือ inspire มาจากชุดไทยดุสิตอะค่ะ ก็คือมีลายผ้าไทยอยู่ข้างล่างแล้วก็ต้องใส่เข็มขัดเหมือนเข็มขัดทองอะค่ะ
อ๋อ อืม
แล้วก็ทรงก็คือเป็นเหมือนแบบชุดไทย traditional อะค่ะ
อืม
อันนี้ไปทำตอนที่ไป โชว์ที่นิวยอร์กล่าสุดค่ะ อันนี้ก็คือถือจะเป็นชุดใหม่ล่าสุดของ
อืม
PIPATCHARA ค่ะ เราก็เลยเอาจริงๆเพชรสนุกมากเลยอะเพราะว่าเพชรเรียนแฟชั่นมาก่อน แต่ถ้าปัญหาของเพชรเลยเพชรไม่ชอบเย็บผ้าแล้วก็ไม่ค่อยชอบทำงานกับผ้าสักเท่าไหร่
อืม
เพราะฉะนั้นพอมีตัวเนี้ยขึ้นมา มันเลยเหมือนเป็นการปลดล็อกเลยอะค่ะว่าเพชรรู้สึกว่าโหมันทำได้แบบไม่มีที่สิ้นสุดเลยอะเพราะว่ามันคือเหมือนการต่อขึ้นมาเหมือน
จิ๊กซอว์
เลโก้เลยอะค่ะใช่ มันก็เลยเหมือนวิธีการคิดอะมันคือเรา
อืม
adapt จากสิ่งที่เราใช้ผ้านั่นแหละ แต่ว่าเราเหมือนมาต่อให้มันเหมือนเลโก้อะเพชรก็เลยรู้สึกว่ามันเหมือนเราเล่นทุกวัน
อ
อืม
มากกว่าค่ะมากกว่าค่ะ
ื ม
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel 2020 ENTERTAINMENT นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ